สระในภาษาเกาหลีมีด้วยกันทั้งหมด 21 ตัว ประกอบไปด้วยสระพื้นฐานและสระผสม โดยสระพื้นฐานนั้นมีสระทั้งหมด 10 ตัว ตัวที่ 1 อา อา ตัวที่ 2 ยา ยา ตัวที่ 3 อ อ ตัวที่ 4 ยอ ยอ ตัวที่ 5 โอ โอ ตัวที่ 6 โย โย ตัวที่ 7 อู อู ตัวที่ 8 ยู ยู ตัวที่ 9 อือ อือ และตัวสุดท้ายตัวที่ 10 คือ อี อี เรามาลองอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อา ยา อ ยอ โอ โย อู ยู อือ อี อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจคลิปวิดีโอนี้ แล้วมาเรียนกันต่อเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง